กระติกขอโทษแม่แตงโม พูดดำน้ำไม่เป็น แซนก็ขอโทษกู้ภัย โวยมาช้า ซึ่งล่าสุดในรายการโหนกระแส มีบางช่วงบางตอน กระติกกล่าวว่ายืนยันไม่ได้หลอกแตงโม และไม่เคยหลอกเพื่อน แค่ชวนไปเที่ยว ไม่ได้หลอกให้ไปเอ็น โดยมีหลักฐานเป็นแชททั้งหมด ส่วนที่ไม่ใส่ชูชีพ เพราะอยากถ่ายรูป ลำบากกับการใส่ถอด โดยเราถ่ายรูปกันตลอด การใส่ชูชีพไม่สะดวก อีกทั้งไม่ใช่บานาน่าโบ๊ทและดูไม่อันตราย ตนเองผิดเองที่คิดแบบนั้น บนเรือแตงโมมีความสุขมาก และถ่ายรูปด้วยกัน ส่วนเรื่องเข้าห้องน้ำ ได้ชวนแตงโมเข้าที่ร้านอาหาร แต่แตงโมไม่เข้าเพราะเล่นมือถืออยู่ โดยแตงโมไม่ได้เข้าห้องน้ำอยู่คนเดียว ขึ้นเรือมาก็ชวนกันถ่ายรูปและดื่มไวน์แค่นั้น โดยมีไทม์ไลน์ทั้งหมดที่เป็นรูปที่ถ่ายไว้ โดยแตงโมตกเรือประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ หลังถ่ายรูปสุดท้ายตนไม่เห็นอะไรเลย จังหวะนั้นกำลังนั่งดูวิวอยู่ ก่อนเกิดเหตุแตงโมยังเดินมาหามือถืออยู่ ตนจึงหยิบมือถือใส่กระเป๋าไปให้ จากนั้นตนก็หันหน้าไปดูวิว และไม่ได้ดูแตงโมอีกเลย กระติกกล่าวว่าสำหรับเหตุการณ์คลิปสุดท้ายคือ หลังจากถ่ายรูปกันแล้วแตงโมอยากเป็นนักร้อง จึงบอกทำไมไม่ฟังเพลงของแตงโมที่เคยร้อง จังหวะนั้นแตงโมนั่งอยู่ จึงถ่ายคลิปไว้ให้ กระติกกล่าวว่าหลังจากเกิดเหตุได้โทรหาเจ้าหน้าที่ และอีกหลายคนประมาณสามคน โดยคุยไลน์กับพี่บิ๊ก และโทรหารุ่นพี่อีกคน ซึ่งโทรและไลน์ให้รายละเอียด โดยตอนนั้นพยายามรักษาภาพให้แตงโมด้วย เพื่อไม่ให้พูดถึงเรื่องแตงโมไปฉี่ เพราะแตงโมเป็นดาราและนางเอก กระติกกล่าวว่าจังหวะที่ขึ้นจากเรือมา หลังจากแตงโมตกน้ำไปแล้ว โดยมาพร้อมกับโรเบิร์ต เพื่อไปถ่ายหนัก แต่เมื่อมาถึงแล้วเรือออกไปแล้ว จึงเรียกแท็กซี่กลับมาที่อู่ ก่อนมาเจอกับโบทีเค และแฟน ก่อนพยายามอธิษฐานให้แตงโมปลอดภัย จากนั้นฮิปโปก็มาด้วย โดยอยู่ถึงประมาณตีสาม จากนั้นก็ได้กลับมาที่บ้านของแตงโม เพื่อหวังว่าแตงโมจะกลับมาที่บ้านหรือเปล่า เนื่องจากอาจมีคนช่วย เพราะของและมือถือก็อยู่ที่เราอาจติดต่อไม่ได้ ตอนนั้นเราสติแตกไปแล้วก่อนมีข่าวออกมาว่า แม่ของแตงโมอยู่ที่เกิดเหตุแล้ว โดยต้องขอโทษแม่ของแตงโมด้วย ในประเด็นที่บอกว่าแม่ประดาน้ำไม่เป็น จึงอยากขอโทษที่ทำให้แม่เสียใจไปอีก และทำให้เสียใจหนักไปอีก แซนกล่าวว่าตนก็ไม่ได้ใส่ชูชีพ เพราะลืมคิดไปว่าต้องเซฟตัวเอง จังหวะเกิดเหตุแซนไปหลบหลังเรือ ก่อนแตงโมเดินมาหาหลังเรือและบอกว่าขอฉี่หน่อย โดยไม่ได้บอกให้เรือหยุด พร้อมจับขาของตนเองไว้ ตอนนั้นเล่นมือถืออยู่ ตอนแรกแตงโมจับขาของตนสองมือ ตรงนั้นไม่มีที่จับเลย ตนบอกขอหาที่จับนิดนึง แตงโมก็พยักหน้า และแตงโมไปเกาะกาบขวาของเรือ จากนั้นพลิกตกเรือไปต่อหน้า ยืนยันว่าแตงโมฉี่แน่นอน แซนกล่าวว่าส่วนประเด็นที่เคยพูดว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช้า ต้องขอโทษกู้ภัยด้วย วันนั้นตกใจมากจึงมีกิริยาที่ไม่เหมาะสม และพูดไม่สุภาพ รวมถึงที่พูดว่ามาช้าด้วย ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย คิดว่าเป็นชาวบ้านเพราะไม่มีอุปกรณ์อะไรมา รวมถึงเรือด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ